สวัสดีค่ะ เนย BNK48 ค่ะ ขอเชิญแฟนคลับทุกคนนะคะ มากด subscribe ช่อง Dailynews Live_TH นะคะ Dailynews เขาจัดความสะดวกสบายมาให้ขนาดนี้แล้ว ใครไม่กดระวังคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะคะ
มาอีกเรื่องหนึ่งครับเรื่องนี้นะฮะก็เป็นข่าวมา 2-3 วันแล้วฮะเรามาเล่าข่าวให้ฟังเนี่ยนะครับกรณีของคุณนวรัตน์คงบำรุงนะครับอายุ
อืม
อืม
27 ปีนะครับเป็นอดีตพนักงานธนาคารแห่งหนึ่งนะครับ
ครับ
เดินทางเข้า ร้องทุกข์เอาแจ้งความเอาผิดกับคลินิกเสริมความงามแห่งหนึ่งย่านสีลมนะฮะ
ครับ
ฐานที่ตัวเองเนี่ยไปฉีดฟิลเลอร์
อืม
ที่เต้านมที่
อืม
อืม
คลินิกดังกล่าวเนื่องจากว่าเชื่อมั่นในมาตรฐานในบริการต่างๆเพราะเห็นว่ามีดาราไปทำกันหลายคนแ
อืม อืม
ครับ
ต่สุดท้ายแล้วนมเน่านะฮะตามคำร้องของคุณนวรัตน์เนี่ยนะบอกว่านมเน่าเลยก็
ครับ อืม
อืม
มาพร้อมกับเอกสารการตรวจร่างกายต่างๆเนี่ยนะก็ตอนนี้ก็เป็นเรื่องเป็นราวอยู่เป็นคดีความ
อ่า
อืม
อยู่นะฮะทีนี้เรามีภาพนะฮะภาพของ
ครับ
บุคคล หญิงสาวต่างๆนะฮะที่เคยไปเสริมความงาม
อืม
ครับ
ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเสริมหน้าอกนะครับ เสริมบั้นท้ายนะฮะเสริมอะไรต่างๆเนี่ยนะแล้วก็เกิดความผิด
ครับ
อืม
พลาด
อืม
นะจนทำให้ ร่างกายเนี่ยผิดรูปได้รับบาดเจ็บนะ
อืม อืม
อืม
ฮะแล้วก็ไม่สวยงามเหมือนเดิมเนี่ยนะแต่ยืนยันว่าทั้งหมดนี้ไม่ใช่ภาพของคุณนวรัตน์นะ
อ่า ครับ
อืม
เป็นภาพที่อยู่ในโซเชียลมีเดียนะครับเนี่ยเรามาให้ดูกันเนี่ยนะฮะอย่างภาพแรกที่เห็นตอนนี้ก็คือเป็นรูปของหน้าอกผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยนะฮะ
อืม อืม
อืม
ถ้าเห็นจะเห็นว่า บ
อืม
วมเป่งเลยนะครับนี่ฮะภาพต่อไปนะครับอันนี้ก็บวมเช่นกันนะครับอ่ะ
อืม
ก็ไล่มาดูเนี่ยนะฮะ
อืม
นะฮะ เนี่ยครับอันนี้คือสะโพกแบบบวมเหมือนเน่าเลยนะเนี่ยฮะ
อืม
อืม
นะครับ
ก็ส่วนใหญ่จะเป็นหน้าอกกับใบหน้าที่ผู้หญิงชอบทำกันครับ
ครับผม
คือทำดีก็มีเยอะครับนะทำออกมาสวยงามก็มีนะแต่ว่าทำแล้วเกิดความผิดพลาด
ครับ อืมอืม ครับ
ก็ไม่น้อยเช่นกัน
อืม
นะครับก็เป็นอุทาหรณ์กันแล้วกันนะจะเลือก เสริมความงามต่างๆเนี่ยก็ดูให้ ดีอ่ะ